สวัสดีครับผมอาจารย์วัดนะครับวงภูสินธุ์ครับวันนี้มาเบิ่งบรรยากาศการแสดงสดครับกำลังเตรียมของครับอ่าเบิ่งบรรยากาศการเตรียมของเตรียมหน้าเวทีครับ งานรำวงย้อนยุคงานเกษียณของเจ้าภาพอ่าหนองสูงครับโรงเรียนบ้านบุ่งเบิ่งบรรยากาศกันสดอันนี้อาจารย์ฟอร์ดครับนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยโอ้ยอาจารย์ฟอร์ดยิ้มนะอาจารย์อ๋อทักทายแฟนเพลงครับเขาอาจารย์ฟอร์ดครับ
ยังไม่มีแฟนครับ
อ๋อยังไม่มีโอ้เสื้อไหนบอนี่ <laughs> นี่อาจารย์อาจารย์ตัดครับอาจารย์ตัดอ่าเตรียมกองนะครับมื้อนี้เรียกเราอาจารย์
เต็มที่ครับเต็ม
อ๋อเต็มที่แล้วอาจารย์มื้อนี้โอ้สุดยอด
เสียงอย่างเดียวครับ
มาเบิ่งฟังพี่บาทวงใหญ่ครับอาจารย์เกาะครับเอ่อมือ percussion กำลังเตรียมกันเต็มที่แล้วอาจารย์เนาะ
เต็มที่ครับเต็มที่
อันนี้อาจารย์อาจารย์มนตรีอ่าโอเคแล้วอาจารย์มนตรีอันนี้หัวหน้าวงครับ <laughs> อาจารย์ธงชัย <laughs> ติดต่อมามีงานติดต่อมาเลยครับบรรยากบรรยากาศกันว่าเฮ็ดหยังกันสองคนนี่อันอันนี้อาจารย์นอนครับ นักร้องนักร้องตามมาบ่เป็นนักร้องนำ
นั่งไปก่อนแล้วก็ตักตัก
นี่ก็ทางอาจารย์บัวศรีมือคีย์บอร์ดครับอ่ามาอาจารย์อาจารย์เบิร์ดครับมือกีตาร์พร้อมเนาะอาจารย์เนาะครับเออสบายสบายเบิ่งครับบรรยากาศนะครับเอ่องานยิ่งใหญ่พอสมควรครับงานนี้นะครับเทศทดสอบ